สวัสดีค่ะ พบกับ 2jhandmade Knitting และ Crochet กันอีกครั้งนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงส่วนที่ ถักที่เป็นตัวเสื้อนะคะ ตอนนี้เราก็ถักได้ที่ ความยาวนะคะ เสื้อ ของเฉพาะตัวลายนะคะที่ 37 เซนแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมา ลดช่วงแขนกับช่วงบ่าไปพร้อมกันนะคะ 2jhandmade Knitting และ Crochet กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ โดยช่วงแขนที่เราจะเริ่มลดนะคะ เราจะถักอยู่ที่ 82 แถวนะคะ ได้ประมาณ 37 เซนนะคะ ก่อนที่เราจะจบ แถวที่ 82 นะคะ เราจะมาลด ช่วงแขนด้านหลังกันนะคะ เราจะลดอยู่ที่ 5 ห่วงนะคะ 2 4 5 นะคะ โดยในช่วงลายของ แถวที่ 82 นะคะ ก็จะเป็น นิด 4 เพอ 2 นิด 2 เพอ 4 นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น นิด 4 เพอ 2 นะคะ ตอนที่เราปลด อันนี้ปลดห่วงที่ 1 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเพอ 2 นะคะ อันนี้เราปลดไป 4 ห่วงนะคะ ส่วนอันนี้ถัดไปก็จะเป็นแถวถัดไปก็จะเป็น นิด 3 เพอ 3 นะคะ อันนี้เรายังเหลืออีก 1 ห่วงนะคะสำหรับ ปลดแขนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนิด อันนี้เราลดไป 5 ห่วงแล้วนะคะ สำหรับของด้านหลัง ของด้านหน้าเราก็ลด 5 ห่วงเหมือนกันนะคะ 1 2 3 4แล้วก็5นะคะ อันนี้คือ ปลายแถวที่82นะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น แถวของแถว83นะคะ ทางร้านจะถักไปพร้อมๆกันนะคะ ทั้งชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลัง อันนี้เราจะเริ่ม แยกชิ้นแล้วนะคะ แล้วเราก็จะถักตามลายต่อไปนะคะ แถวที่83นะคะ ถักนิด3แล้วก็เพอ3แถวที่83นะคะ หลังจากถักไป66ห่วงแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาลดช่วงบ่ากันนะคะ เราจะลด7ห่วงนะคะ อันนี้1นะคะ 2 3 4 5 6แล้วก็7นะคะ สำหรับอันนี้นะคะ ด้านนี้นะคะจะเป็น ครึ่งแรกนะคะ ชิ้นหน้านะคะ ต่อมาเราจะถัก ชิ้นหลังนะคะก็คือ ลดช่วงบ่า ต่อไปเลยนะคะ7ห่วง1 2 3 4 5 6 7แล้วเราก็ถักตามลายแถวที่83นะคะ ก็คือนิด3เพอ3นะคะ อันนี้ชิ้นหลังนะคะ ก็ถักตามลายจนจบแถวนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะถักแบบกลับไปกลับมาแล้วนะคะ งานแยกชิ้นส่วนออกมาแล้วนะคะ ด้านที่ ใส่ที่กั้นห่วงสีเขียวนี้นะคะ จะเป็นช่วง ลดแขนนะคะ ส่วนด้านที่เป็นยางนี้นะคะ จะเป็นช่วงลดบ่านะคะ ที่ทางร้านจะถักนี่ก็คือจะถักพร้อมกันทั้งสองชิ้นนะคะ ชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลัง โดยแถวที่ 84 นะคะ จะลดตรงช่วงแขน 3 ห่วงนะคะ อันนี้ปลดผ่านมานะคะ 1 2 3 3 ห่วงนะคะ แล้วก็ถักตามลายไปนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น นิด4เพอ2นะคะ แล้วก็จะเป็นนิด2เพอ4 สำหรับชิ้นนี้นะคะ ถักไป จนถึง ช่วงที่เป็นยางยืดนี้นะคะ อันนี้เราจะไม่ลดช่วงบ่านะคะ ถักไปจนจบแถวนะคะตามลาย สำหรับชิ้นนี้ที่ลดแขนไปแล้วนะคะ สำหรับ 84 ของอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะทำการลดบ่านะคะ โดยเราจะใช้ไหมนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ แล้วก็2เส้น อันนี้ทางด้านบ่านะคะจะลด6นะคะสำหรับแถวที่84ของด้านนี้ก็ลดบ่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปลดแขน ตอนอีกด้านหนึ่งนะคะ อันนี้เราก็ เว้นปลายไหมไว้นะคะ ด้านบ่านี้เราจะลด6นะคะ สำหรับห่วงแรกเราจะปลดผ่านมานะคะ แล้วก็นิด อันนี้1แล้วนะคะ 2 3 4 5แล้วก็6นะคะ โดยอันนี้เพื่อนๆต้องดูลายกันดีๆนะคะ ลายที่ใช้ถักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเพอร์สีนะคะ ถักอันนี้ไปจนจบแถวนะคะ แถวที่84ของอีกด้านหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นแถวที่85นะคะ เมื่อเรากลับด้านมา ด้านนี้ที่เราลดบ่าไปแล้วนะคะ แต่เราไม่ได้ลดแขน รอบนี้เราก็จะมาลดแขนนะคะ โดยลดแขน ลด3ห่วงนะคะ อันนี้ เลื่อนผ่านนะคะ1 2แล้วก็3นะคะ ด้านนี้ก็ลด3ห่วงนะคะ อันนี้จะเป็นช่วงแขนนะคะ โดยอันนี้เมื่อลดช่วงแขนแล้วนะคะ ก็จะไม่ได้ลดช่วงบ่านะคะ อันนี้ลด3ห่วงแล้วก็ถักตามลายไปนะคะ นิด5เพอ1หลังจากเราถักชิ้นหน้าไปแล้วนะคะ ต่อมาเราก็มาถักชิ้นหลัง ก็จะเป็นการลดช่วงบ่านะคะ อันนี้ ทางร้านถักให้ดูเฉยๆนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเราลดแขนด้านหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะไม่สามารถลดช่วงบ่าอีกด้านหนึ่งได้นะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะถักให้ดูเพียงด้านเดียวนะคะ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะได้ไม่สับสนนะคะ แต่อันนี้เดี๋ยวถักกลับให้ดูก่อนนะคะ อันนี้ก็คือ ลดบ่า6นะคะ เลื่อนผ่านนะคะ 1 2 3 4 5แล้วก็6นะคะ หลังจากนั้นเราก็ถักตามลายไปนะคะ ถักจนจบแถวนะคะ เมื่อถักเสร็จแล้วนะคะ แถวที่ 85 นะคะ เราจะได้จำนวนห่วงในไม้ทั้งสองไม้เท่ากันนะคะ คือ 57 ห่วงนะคะ เดี๋ยวต่อไปทางร้านจะลด ทีละข้างนะคะ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะได้ ไม่สับสนนะคะ ตอนนี้ทางร้านก็ มาร์กด้านไว้แล้วนะคะว่า จะถักโชว์เฉพาะด้านนี้นะคะ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะได้ไม่สับสนนะคะ แต่ว่า ทำเหมือนกันทั้งสองด้านนะคะ โดยจะถักโชว์เพียงด้านเดียวนะคะ แถวที่86นะคะ ตรงนี้จะเป็นลดช่วงแขนนะคะ จะลดแขน2ห่วงนะคะ เหมือนเดิมนะคะ สำหรับห่วงแรก เลื่อนมาอยู่ในไม้นะคะ แล้วก็ถัก อันถัดไปนะคะ แล้วก็ปลด 1 2อันนี้ปลด2ห่วงนะคะ แล้วก็ถักตามลาย สำหรับอันนี้นะคะก็จะเป็น นิด6แล้วก็เพอ6นะคะ ถักซ้ำจนจบแถวนะคะ แถวที่87นะคะ ลดช่วงบ่า5นะคะ เลื่อนห่วงมานะคะ 1 2 3 4แล้วก็5นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ถักตามลายไปนะคะ อันนี้ก็เป็นนิด6นะคะ 3 4 5แล้วก็6นะคะ นิด6เพอ6นะคะถักจนจบแถว ต่อไปก็จะเป็นแถวที่88นะคะ แถวที่88ลด1ห่วงนะคะ อันนี้เราก็จะจบการลดแขนนะคะ เราจะลดแขนทั้งหมด11ห่วงนะคะ หลังจากนั้นก็ถักตามลายไปนะคะ นิด6 แล้วก็ถักนิด6เพอ6ไปจนจบแถวนะคะ แถวที่89นะคะ ลดบ่า4 1 2 3แล้วก็4นะคะ หลังจากนั้นก็ถักตามลายนะคะ นี้ก็จะเป็น เพอ5นะคะ เพอ5นิด1แล้วก็เพอ1นิด5นะคะ ถักซ้ำจนจบแถวนะคะ ตอนนี้นะคะ เราถักแถวที่89เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้จะมีอยู่ข้างละ45ห่วงนะคะ โดยเราจะจบการลดช่วงแขนแล้วนะคะ ช่วงแขนจะลด11ห่วงนะคะ แต่ว่าช่วงบ่าก็ยังมีการลดอีกนะคะ แต่ว่าเราจะไปต่อกันใน clip หน้านะคะ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ นี่ช่วงบ่านะคะ